ประเด็นเรื่อง การเดินหน้า เปิดเวทีปราศัย กับพี่น้องประชาชนนะครับอย่างต่อเนื่องของพรรคเพื่อไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย ก็จะพบว่า เราไป ลงพื้นที่นะครับโดยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาก็จะไปในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันตกนะครับ ส่วน ผู้สมัคร หลายๆท่านในแต่ละเขตเลือกตั้งก็ทำหน้าที่ในเขตเลือกตั้งของตัวเอง หลังเทศกาลสงกรานต์ก็จะเริ่มเปิดเวทีปราศัยใหญ่ พบปะพี่น้องประชาชนตามภูมิภาคต่างๆอีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมีเวทีปราศัยของเขตเลือกตั้งที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับอันนี้ทางผู้สมัคร เป็นคนจัดนะครับผมกับทีมงานส่วนหนึ่งก็จะเดินทางไปร่วมปราศัยส่วนวันพรุ่งนี้ คุณเศรษฐาทวีสินนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็จะนำคณะเดินทางลงพื้นที่ภาคอีสานนะครับ จะไปอีสานกัน2วัน รวมทั้งสิ้นก็ 8-9 เวทีแล้วครับเวทีปราศัยใหญ่4เวทีนะครับบวกกับภารกิจ ในการเดินพบปะพี่น้องประชาชนในตลาดอีก1กิจกรรม จากนั้นในวันที่ 19 เมษายนนะครับจะออกเดินทาง ไปปราศัย เริ่มเวทีแรกนะครับในเขตพื้นที่อำเภอน้ำพองครับที่ลานตลาดนัดน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเวทีเริ่มตั้งแต่ 10:30 น.ตรงนี้ผู้ปราศัยจากส่วนกลางคณะเดิม ตลอดทั้ง2วันทุกเวทีนะครับนำโดยคุณเศรษฐาคุณนพดลคุณอดิศรและก็ผมนะครับ เสร็จจาก ตลาดนัดน้ำพอง ก็จะเดินทางไปต่อนะครับพบปะ ผู้ประกอบการปศุสัตว์และอุตสาหกรรมไก่ย่างเขาสวนกวางที่อำเภอ
การโพสต์ ระยะเวลา จากการเดินทางโดยรถไฟความเร็วสูงนะครับจากกรุงเทพไปจังหวัดต่างๆก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนมากพอสมควรเพราะว่ามันแตกต่างกันชัดเจนนะครับกับ การเดินทางโดย รถยนต์ทั่วไปซึ่งว่ากันที่จริง มันจะสำเร็จไปแล้ว หากไม่มีการรัฐประหารเมื่อปี 2557 ดังนั้น ถ้าหากพรรคเพื่อไทยได้รับความไว้วางใจเป็นรัฐบาลโครงการนี้ก็จะเดินหน้าต่อตามที่ได้วางแนวทางกันเอาไว้นะครับ เสร็จจาก
ทุกองคาพยพของพรรคเพื่อไทยเวลานี้ ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนอยู่นะครับ กลับมากรุงเทพพอวันที่ 20 ก็จะมีกิจกรรม ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับจะมีการไปปราศัยกัน ตรงพื้นที่เขตคันนายาวตรงนั้นก็หลายๆเขตโซนนั้นก็จะไปรวมตัวกันที่นั่น หลังจากนั้นก็กลับขึ้นอีสานอีกที จะ รบกวนท่านสื่อมวลชนนะครับพอดีที่ถ่ายเอกสารมามันไม่ครบขอโทรศัพท์นะฮะจะเล่าให้ฟังเซตทีเดียว ขอบคุณฮะ ถือว่ามีส่วนร่วมกับการแถลงข่าวนะฮะ ก็จะเป็น โปรแกรม ยาวนะครับ ผมจะขออนุญาตเล่าให้ฟังสัก ช่วงหนึ่งก่อนจะได้เห็นภาพนะครับว่า ทีมของพรรคเพื่อไทย เดินหน้าเต็มตัวใน สนามเลือกตั้งในทุกภูมิภาคนะครับคือ แผน ของการลงพื้นที่ของการเปิดเวทีปราศัยใหญ่ทั้งหมดในรอบเดือน เมษายนนี้ ส่วนการลงพื้นที่ของผู้สมัครในระดับเขตเลือกตั้ง ขณะนี้กองอำนวยการเลือกตั้งก็ได้ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับหลายเขตพื้นที่ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี บางเขตพื้นที่ ซึ่งมีการสอบถามมาจากพี่น้องประชาชน เรื่องความถี่ความเข้มข้นของการทำงานในสนามเลือกตั้งของผู้สมัครอยู่บ้างก็เป็นเรื่องที่กองอำนวยการเลือกตั้ง จะได้ติดตาม เพื่อให้ ทุกพื้นที่ เห็นความมุ่งมั่นเห็นความตั้งใจของผู้สมัครพรรคเพื่อไทยทั้ง400เขต ให้เป็นภาพที่ชัดเจนนะครับ เรื่อง การลงพื้นที่ปราศัยก็คงเป็นไปตามนี้นะครับผมก็มีประเด็นเพิ่มเติมนิดเดียวคือช่วงหลังนี่จะเห็นว่าปฏิกิริยาที่มีต่อนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมาจากทุกทิศทาง หลากหลายรูปแบบที่สนับสนุน ก็มีโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ เราได้รับ การบอกกล่าวจากผู้สมัครในทุกภูมิภาค ว่าเขาตื่นตัว แล้วก็อยากให้มันเกิดขึ้น อยากจะได้มีโอกาสเข้าถึงนโยบายนี้ แต่ว่าส่วนที่วิพากษ์วิจารณ์ในทางไม่เห็นด้วย หลักๆก็จะเป็นพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามนะครับล่าสุดก็เป็นนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คือผมก็อยากจะเรียนพลเอกประยุทธ์ว่า เรื่องนโยบาย พรรคเพื่อไทยเรามั่นใจ ในประสบการณ์ เราเชื่อมั่นในเกียรติประวัติที่ได้ทำไว้ปรากฏแก่ประชาชน ว่า สิ่งที่พรรคเพื่อไทยประกาศในสนามเลือกตั้ง จะถูกเป็นนโยบายหลักของรัฐบาล แล้วก็ปฏิบัติได้ปรากฏชัดเจนเป็นรูปธรรมวิพากษ์วิจารณ์อยู่ เข้าใจว่าท่านไปเทียบเคียง กับการประกาศนโยบายของพรรคการเมือง ที่ท่านเคยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เพราะพรรคนั้นประกาศแล้วมันทำไม่ได้ ท่านก็เลยไปเข้าใจเอาว่า ทุกพรรคเมื่อประกาศนโยบายก็จะทำไม่ได้ หรือมันจะเกิดความเสียหายกับบ้านเมือง ซึ่งเรายืนยันว่าไม่ใช่แนวทางของพรรคเพื่อไทย ท่านไม่ต้องมากังวลอะไรกับเราตรงนี้ครับให้ประชาชนเขาพิจารณาดีกว่า ท่านมีหน้าที่กลับไปดู อดีต 4 ปี ของการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองที่ท่านเป็นแคนดิเดต ว่านโยบายอะไรที่ทำสำเร็จ แล้วบ้างจากการหาเสียง แล้วก็ไปดูนโยบายที่ท่านประกาศอยู่วันนี้ในพรรคการเมืองที่ท่านสังกัด ว่าอะไรที่ประกาศ แล้วมันก็จะทำไม่ได้อีกถ้าหากท่านกลับมาเป็น รัฐบาล ลูกพรรคท่าน รัฐมนตรีธนกรมั้งครับ บอกว่าถึงที่สุด ประชาชนก็จะเลือกพลเอกประยุทธ์อยู่ดี เหมือนคำขวัญเลือกความสงบจบที่ลุงตู่เมื่อ4 ปีก่อน ผมว่าไม่มีแล้วครับ ผมว่าประชาชนเข็ดแล้ว ถ้าหากมันจะมีคำขวัญ ลักษณะนั้นอีก ผมว่าวันนี้ในใจคนจำนวนส่วนใหญ่ เขาคิดตรงกัน ว่าเลือกความเป็นอยู่ลุงตู่พอแล้ว เพราะว่าความสงบก็ไม่มี ความเป็นอยู่ยิ่งวิกฤต ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่า เปลี่ยนแปลงทางการเมือง เอาพรรคการเมือง อีกฝ่ายหนึ่ง เข้าไปทำหน้าที่และพรรคเพื่อไทยก็กำลังเสนอตัวเสนอนโยบายที่เป็นจริง อยู่ในเวลานี้นะครับ ส่วน การ พยายามจะยื่นเรื่องร้องเรียน ให้มีการตรวจสอบนโยบาย ของพรรคเพื่อไทย ทางฝ่ายกฎหมายทางคณะกรรมการบริหารพรรคก็ได้ยืนยันผ่านสื่อสารมวลชนไปแล้วนะครับ ว่าทุกขั้นตอนผ่านกระบวนการคิดมาโดยละเอียดรอบคอบและชัดเจน เราก็เชื่อมั่นว่า ทุกขั้นตอนของการชี้แจง จะทำให้เกิดความเข้าใจตรงตามกรอบกติกา ตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นกับประชาชนได้ว่าถ้าเป็นรัฐบาล แน่นอนที่สุดครับมันจะเกิดขึ้น ทันที ตามที่ได้ประกาศเอาไว้ ท่านสื่อมวลชนมีคำถามไหมครับ